วัสดีครับ สวัสดีกับ FC ทุกคนเลยนะครับ บ่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนนะครับ ทักทายกันได้นะครับ ข้อความใต้คลิปที่ผมอยากให้ทุกคนพิมพ์คอมเมนต์เข้ามา แล้วผมจะมีเวลาผมจะไปตอบทุกคนเลยนะครับนะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ไถ่ถามกันมา อาจารย์ประสิทธิ์ ผมเพิ่งจะมาเจออาจารย์ประสิทธิ์ แต่ตอนนี้หนอนมันระบาดนักขนาด ลำไยผมกำลังบาน ผมจำเป็นต้องพ่นผ่าดอก เปิ้นอู้แบบอี้ ถ้าพ่นผ่าดอก ผมควรจะใจ๊ยาแบบไหน และพ่นตอนไหน พ่นอย่างไร อ่ะ มาฟังกันนะครับ การที่แมลงระบาดหนักนะครับ ก็อย่างที่เจ้าของสวนเปิ้นบอกนะครับ เปิ้นเพิ่งจะมาเจอผม แมลงระบาดหนักนะ ดอกมันบาน ควรจะพ่นมะค่ำนะครับ มะค่ำเลย รอผึ้งกลับก่อน แล้วก็พ่น เอาไฟฉายมัดหัวนะครับ ส่วนนี้ก็โอเค เปิ้นมีคนลากสายอย่างหื้อละ โอเคนะครับ จะเริ่มเห็นลำไยเริ่มติดเม็ดละนะครับ แคลเซียมโบรอนใส่ได้อยู่นะครับ ยาเชื้อรานะครับ ยาแมลงผมแนะนำให้ใจ๊ยาเย็นนะครับเนอะ นะ จะโอเคกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าพ่นผ่าดอกได้ก็จำเป็นต้องพ่นผ่าดอก ก็จำเป็นต้องพ่นก็พ่นได้นะครับ ถ้าหากมีการระบาดของหนอนแมลงต่างๆนะครับ FC ของผมนะครับ ท่านนี้เปิ้นก็เพิ่งมาเจอกันนะครับ จริงๆอะครับ ส่วนใหญ่ที่ติดตามผมมาตลอดเนี่ย ดอกบานเนี่ยจะไม่มีการพ่นเลย เพราะว่าเฮาจัดการเรื่องหนอนเรื่องแมลงกันมาตลอดนะครับ มันมีการระบาด แต่ก็อย่างที่ฮู้ๆกันว่าท่านนี้เนี่ย FC ท่านนี้ เจ้าของสวนท่านนี้เพิ่งจะมาเจอกันนะครับ ดังนั้นนะครับ อาจจะไม่ได้จัดการหนอนหรือแมลงมาก่อนนะ พอดอกบานก็มีการระบาดนะครับ ถามว่าพ่นผ่าดอกได้ แมลงนะครับ เชื้อราฆ่าแมลง ฆ่าแมลงขอเป็นยาเย็นนะ แล้วก็แคลเซียมโบรอนใส่ได้อยู่นะครับ ปรับกล้องพ่นหื้อดีนะครับ ห้ามพ่นจี้ล้ำไปนะครับ พ่นหื้อเป็นแบบเปียะละผ่านนะครับนะ บ่ดีพ่นจี้ เพราะดอกมันจะหลุดร่วงหมดนะครับนะ พ่นมะค่ำจะดีสุดนะครับนะ เอาละนะครับ FC ของผม ท่านอยู่ที่ไหนกันพ่องนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นลำไยดอกเต็มหมดเลยนะครับนะ เต็มหมดเลยนะครับ ก็บ่งบอกถึงการสะสมอาหารที่ดีนะครับ ท่านอยู่ที่ไหนกันพ่องครับ พิมพ์เข้ามาทักทายกันใต้คลิปได้เลยนะครับ คนทำสวนลำไยกู้คน ประสิทธิ์คนเมืองขอเป็นกำลังใจหื้อนะครับ คำคมทิ้งท้ายอยากจะบอกไว้ว่า บ่ว่าคุณจะทำอะหยังก็จ้างเต๊อะครับ คุณจะอยู่ที่ไหนก็จ้างเต๊อะครับ คุณมีหนึ่งชีวิต และหนึ่งชีวิตของคุณมีคุณค่า ก็ต่อเมื่อคุณมีความกตัญญู ประสิทธิ์คนเมือง